เดี๋ยวผักกาดหอมจะให้มาดูดอก คัพเพลกาที่ผักกาดหอมเอามาปลูกไว้นะคะ ดอกไม้สีเหลืองจ้ะ ค่ะเนี่ยเขาก็ขึ้นดอกมาแล้วนะคะ นี่อันนี้ยังไม่ใช่ผักกาดหอมปลูกนะ นี่ขึ้นมาแล้วผักกาดหอมจะเริ่มจากจุดนี้นะคะ ค่ะเนี่ยมุมนี้ก็เขาก็มาแล้วค่ะ ต้นเล็กๆ แต่ว่าก็มีดอกสีเหลืองมาแล้วค่ะ ก็ยังไม่ใช่ผักกาดหอมปลูกอยู่ดีแหละ <laughs> ตอนแรกว่าจะเอามาลงปลูกแล้วมันมีแต่รากไม้แล้วก็หินค่ะ ก็เลยขยับขึ้นไปปลูกด้านบน แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไปตามสเต็ปค่ะ ค่ะ ในจุดนี้ก็มีค่ะ ก็เพิ่งเห็นเข้าบานนะวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้มาปลูกไอ้ด้านบนนู้นไม่เห็นบานนะ วันนี้บานแล้วค่ะผักกาดหอมยืนอยู่ในจุดนี้นะจ๊ะ เนี่ยยืนอยู่ในจุดนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่ผักกาดหอมปลูกกันจ้ะ เริ่มเล็กๆก่อน อันนี้ก็ยังไม่ใช่ที่ปลูกนะคะ แต่ชอบอยากจะให้มองตรงที่น้ำเขาตกลงมาสูงๆตรงนี้ค่ะ เหมือนธารน้ำตกเล็กๆทางบ้านเราค่ะ ปลูกเยอะเลยเนี่ย ช่วยกันนับแล้วกันค่ะ หลายหลายสิบกอเลยนะ 50 60หรือเป็น70นั่นแหละ เดี๋ยวดูกันว่า มันกี่กอกัน ตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8นะในกลุ่มเนี้ยค่ะ ค่ะ ส่องกล้องไปเรื่อยๆนะคะ ตรงโน้นก็ผักกาดหอมปลูกนั่นแหละนะปลูกเห็นไหม ไปดูใกล้ๆกันค่ะ จะดูค่ะนี่ แต่มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ไม่ได้ปลูก เขาขึ้นอยู่ก่อนแล้ว ค่ะ ตรงนี้ผักกาดหอมปลูกค่ะ เลื่อนขึ้นไปด้านบน นี่ต้นซ้ายสุดนี่เขามีอยู่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ระหว่างต้นขวากับปลูก กับต้นซ้าย มันมีอยู่แล้ว สวยสวยงามเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ตรงนี้ผักกาดหอมปลูกค่ะ โอ้โห ขนแบบว่า ลุยโคลนเลยอะค่ะ ตรงนี้เขามีอยู่แล้วค่ะ ก็สดชื่นอยู่แล้ว ดูน้ำไหลผ่านหินเรียบแบบ หูยฟินค่ะ เดี๋ยวไปดู ขยับขึ้นไปอีกนิดนะ สองสามดอกนี่ก็ขึ้นอยู่แล้วค่ะ เออ ดูสิขึ้นมาเยอะเลย ค่ะ ตรงนี้ภูมิใจมากค่ะ นี่คือผักกาดหอมสร้างขึ้นมานะ ปลูกขึ้นมาค่ะ มีหินกั้นกันน้ำมาก็เขาจะได้ไม่ไหลนะ แล้วก็ แยงน้ำเข้าไปเล็กๆค่ะ นี่ สามพุ่มเลย ตรงใต้เลยสะพานก็สวยนะ คุณเลมโบยังถามว่าที่รัก มันมีเหรอเนี่ยมันขึ้นอ้าวฉันปลูกเมื่อวานนี้จ้า ดูนะคะ ซ้ายขวาค่ะ ผักกาดหอมปลูกแล้วก็เอาหินกั้น ก็คิดดูว่า <laughs> หนาวขนาดไหนอ่ะ ไอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เพราะมันเป็นน้ำละลายจากความชื้น ละลายจาก หิมะ ลูกเห็บแล้วก็ฝนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ปีหน้าหวังว่าเขาจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเนาะ ค่ะนี่ด้วยจ้า เห็นไหมคะนี่ เอาหินมากั้นเล็กๆไว้เลยค่ะ เป็นแปลงของเขาเลย เป็นคอกของเขาเลยค่ะ คือผักกาดหอมจะได้รู้ไงว่าปีหน้าเราจะได้ไม่มากวาดเขาลงไปอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปดูนี้นะคะ นี่ นี่เลย ตรงนี้มันเป็นโคลนค่ะ ก็เดี๋ยวจะพยายามปลูกทั้งหมดเลย แปลงตรงเนี้ยมันเป็นที่เวิ้งๆอยู่เหมือนกับรอยหลุมแทรกเตอร์เก่าหรือรอยขุดอะไรขุดหินอะไรของเขานี่แหละขุดคลองนี่แหละคนโบราณโบราณนะ น้ำมันไหลไปมันก็ไปวนขังอยู่ตรงนั้นใบไม้มันก็เลยทับถมอยู่ตรงนั้นค่ะ มันก็เลยเป็นบึงเล็กๆอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวผักกาดหอมจะเอาต้นเนี้ย ลงให้มากที่สุดน่ะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำความสะอาดป่าด้านล่าง แล้วก็จะ ไปขนเอาขึ้นมาค่ะ ดูนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ค่ะน่ารักมากชอบค่ะ หาใต้ราวสะพานนี่ผักกาดหอมเอาหินมากั้นนะคะ แล้วก็ สร้างเป็นแปลงของเขาไว้แบบนี้ค่ะ พอน้ำเขาน้อยลงเดี๋ยวเราก็ดึงน้ำเข้าไปทำทางเล็กๆ ทางให้น้ำผ่านลงไปค่ะ เพราะว่าเขาน่าจะชอบน้ำค่ะ นี่ด้านบนปลูกไม่ได้เลย ด้านบนปลูกไม่ได้ เพราะว่ามีหินทั้งนั้นเลยค่ะ หมายถึงบน ฝายน้ำล้นของสวนสร้างสุขนี่นะคะ แต่ว่าสวนเปี่ยมสุข ก็ เดี๋ยวจะไปเก็บ ภาพอีกทีนึง ค่ะดูนะคะ ใต้สะพาน สีชมพู <laughs> เหล็กสีชมพูของคุณเลมโบ้เห็นไหมด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีจ้ะ นี่ค่ะอย่างภูมิใจ แล้วก็ได้ทั้งสองสะพานเลยนะ สะพานสวนสร้างสุขกับสะพานสวนเปี่ยมสุข มีดอกไม้ชนิดนี้ เอ้ยท้ายสะพานของสวนเปี่ยมสุขนะคะ ด้านขวานั่น ต้นล่างที่มองเห็นนั่นคือเขามีอยู่แล้ว ในจุดบนผักกาดหอมเอามาลงแล้วซ้ายมือก็เอามาลง ไอ้ที่ข้างๆนี้คือ fireweed นะคะ เนี่ย fireweed ค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าดอกเขาก็จะสีชมพูม่วง เนี่ยค่ะ ปีหน้าเขาก็จะขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องไปปลูกเขาค่ะ นี่เลยค่ะ บนสะพานสวนเปี่ยมสุขของเรานะคะ ด้านซ้ายมือนี้ผักกาดหอมก็ย้ายมาจากด้านล่างแหละ เอามาปลูกแหละ มันก็บอบช้ำนิดนึง เพราะว่าใส่กะละมัง <laughs> อะไรนะ ใส่ถังแล้วก็หิ้วหิ้วขึ้นมาค่ะ มันหนัก มันก็ทับกันบ้าง แต่ไอ้ขวามือนี้ผักกาดหอมปลูกตั้งแต่เจอเขาครั้งแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะมันใช่ไหมใช่ไหมค่ะ แล้วเขาก็โตขึ้นนะคะ นี่เลย ได้แล้วดอกไม้ สีเหลืองสวยงามริมธารของเราค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักกับดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เพราะว่าคุณเลมโบ้ search เข้าไปดูทางอินเทอร์เน็ตนะ คือตอนแรกคุณเลมโบ้ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นดอกไม้ที่มีพิษ พิษทั้งรากทั้งต้นทั้งใบทั้งดอก เขาบอกว่า helt พิษ มี gift คือมันมีพิษ มีสารพิษ แต่ก็มันไม่ได้อันตรายถึงกับชีวิตค่ะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นดอกไม้ที่กินไม่ได้เหมือนบัวเหมือนอะไรของเรา อันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแหละค่ะ เพราะว่าที่ผักกาดหอมรู้ว่ามันมีพิษ เพราะว่าผักกาดหอมรู้มาจากบ้านเก่าค่ะ ที่โรงเรียนคุณครูที่โรงเรียนเขาสอนค่ะ เพราะเราเรียนรู้เรื่องดอกไม้เรื่องเห็ดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่ามันมีพิษ แต่เราก็ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเอามากินมาอะไรของเขานะคะ ผักกาดหอมก็เลยบอกคุณเลมโบ้ว่ามันมีพิษนะ ดอกไม้ชนิดนี้ คุณเลมโบ้บอกอ้าวเหรอไม่รู้ เขาก็เลย search เข้าไปดูทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็ปรากฏว่าอ๋อมันมีพิษ มันมีพิษทั้งหมดเลย ทั้งราก ทั้งใบ ทั้งต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแกบอกว่าคนสมัยโบราณเมื่อ 180 ปีที่แล้วนะคะ เขาเอาไอ้ดอกตุ้มๆเนี่ยค่ะ ดอกตุ้มๆเนี่ยเอาไปดองค่ะ เขาก็กินกันแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับท้องเสียถ้าเราเอาไปเอาแตะเอาก้านมันมาแตะลิ้นอย่างเงี้ย ก็จะลิ้นชาอาเจียนแล้วก็จะท้องเสียค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถึงกับเสียชีวิตก็ในเมื่อมันมีสารพิษ มันมีพิษตกค้างอะไรเราก็ไม่อยากไปแตะต้องมันก็ให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็รู้มาก็บอกต่อค่ะ ค่ะ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็เข้า search ไปดูทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มันมีชื่อว่า คับเบลกาอ่านออกเสียงสวีเดนว่าคับเบลกาค่ะ ตอนนี้คุณเลมโบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดื่มกาแฟกันนะคะ ค่ะ ตามมาฟินๆด้วยกันเลยค่ะ